ถ้ารถกล่องเสียนะครับ อาการมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ
3, 2, 1, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับกล่อง คลิก150นะครับ คือ อันนี้วันนี้นะครับพอดีผมมีลูกค้านะครับ มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับกล่อง ECU นะครับคลิก150นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเล่าอาการเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้ผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ทำการเปลี่ยนนะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้ารถกล่องเสียนะครับ อาการมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ คืออาการเริ่มแรกเลยนะครับ รถลูกค้านะครับ ไฟหน้าปัดมันแบบ ติดติดดับๆอะทุกท่านนะครับ ถ้าใครเป็นอาการนี้ก็ ระวังนิดนึงนะครับ ถามว่ามันเกิดจากอะไร ผมว่ามันเกิดจาก ที่ผมดูนะ มันเกิดจากหนึ่ง คือสายไฟลูกค้านะครับ มันขาด แล้วก็ปลั๊กนะครับ มันโดนน้ำแล้วมันขึ้นเกลือนะครับ แล้วมันมีการ spark ตลอดเวลานะครับ spark ไป spark มาคราวนี้ก็ช็อตไปเลยนะครับ พอช็อตปุ๊บมันก็หายไปเลยนะครับ ไฟมันหายหมดเลยนะครับ ตอนแรกลูกค้าคิดว่า แบตหมดนะครับ แบตหมดก็ ทำการเปลี่ยนแบตก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ทำการถอดหรือดูที่ ปลั๊กที่อยู่กับโครงด้านหน้านะครับ มันจะมี สายไฟที่เสียบมันอยู่อะนะครับ ตรง ปั้นๆนะครับ ปั้นใหญ่ๆอะตัวนั้นแหละนะครับ มันมีการช็อตมันเป็นการแบบเหมือนโดนน้ำครับ แล้วมันขึ้นเกลือนะครับ ก็ทำการต่อปุ๊บพอต่อสายปุ๊บเสร็จ ไฟทุกอย่างทำงานหมดเลยนะ คือทำงานทุกอย่างเลยนะครับ พอ เช็คไฟทำงานหมดนะครับแต่ไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรติดหมดเลยนะครับ แล้วก็ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ มีอย่างเดียวคือปั๊มไม่ทำงานนะครับ นอกนั้นระบบไฟทุกอย่างทำงานหมดนะครับ แล้วก็รูปเครื่องยนต์นะครับ ตอนเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ รูปเครื่องยนต์ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าพอ ผ่านไปสัก 2-3 วิปุ๊บมันจะ ขึ้นนะครับ ตอนเปิดไม่ขึ้นนะครับ แต่ตอน ช่วง 2-3 วิปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นไฟเครื่องยนต์ขึ้นตลอดนะครับ ใครเจออาการนี้ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ น่าจะเป็นที่กล่องพังนะครับ อันนี้คือกล่องลูกค้านะครับ กล่องเก่า ก็เอามาเล่าประสบการณ์ละกันเนาะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ใครเจอ อาการแบบนี้นะครับ ก็สันนิษฐานไปเลยนะครับ ว่ากล่องนะครับ ก็จะมี ให้เราสังเกตนะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับ ติดนะแต่ติดค้างนะครับ แล้วก็ลูกกุญแจนะครับ ลูกกุญแจนะครับ จะ ติดติดแล้วก็ ดับนะครับ มันจะติดสลับกับไฟเครื่องยนต์นะครับ ตอนเปิดกุญแจนะครับ ปกติไฟเครื่องยนต์ต้องติดนะ พอไฟเครื่องยนต์ติดแล้วก็ดับนะครับ แต่นี่ ไฟลูกกุญแจนะครับ ติดแล้วดับนะครับ สลับขึ้นมาเป็นไฟเครื่องยนต์ติดตลอดนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครเจออาการนี้ก็คือสันนิษฐานไปเลยว่า กล่องตัวนี้เสียนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็เช็คฟิวส์เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน เผื่อมันอาจจะเป็นที่จุดอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง นั้นเก่านะครับ ถามว่าไม่มีรอยช็อตไม่มีอะไรหรอกครับ แต่มันมีปัญหาคือเขาเจอแบบ ไฟ spark แบบนี้มานานแล้วไง คือมันขึ้นแบบ ติดติดดับดับๆครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็คือใครมีอาการนี้ข้อเข้าเช็คที่ศูนย์ด่วนเลยนะครับ อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานนะครับ ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานปุ๊บเราอาจจะเสียเงินประมาณสัก อันนี้ก็อยู่ประมาณ5,000กว่าบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รหัสกล่องก็จะเป็นรหัส 30400นะครับ K59T11 นะครับ อันนี้คือรหัสกล่องไฟนะครับ ก็วันนี้มาเล่าประสบการณ์แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีอาการติดติดดับๆนะครับ กรุณาเข้าเช็คที่ศูนย์ก่อนนะครับ เข้าเช็ครถก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่กล่องมันจะพังนะครับ ก็น่าจะเกิดจากการ spark ของไฟนะครับ สายไฟที่มัน โดนน้ำโดนอะไรเงี้ยครับ มันขึ้นขาวแล้วมันอาจจะมีปัญหานะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ก็ไว้เป็นความรู้นะครับ ให้เรา ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นอาการนี้นะครับ ให้ระวังนะครับ ระวังด้วย แล้วก็เข้าเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมีปัญหานะครับ ผมเล่าอีกนิดนึงนะ เพราะว่ามี PCX นะครับ ก็อาการนี้แหละนะครับ คือไฟช็อตลงโครงนะครับ แล้วก็จะเป็นอาการคือปั๊มทำงานทุกอย่างอะไรทำงานทุกอย่างนะแค่สตาร์ทแล้ว ไม่มีแรงฉุดนะครับ ไม่มีแรงฉุดให้ เครื่องยนต์หมุนนะครับ ตัวนั้นก็เป็นนะครับ มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่การช็อตกันอะไรคล้าย ๆ กันนะครับ ก็จะเป็นไฟลงโครงลงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ให้ทุกท่านดูแลรถนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
Three, two, one, go.